พระบรมศาสดาตถาคตสำรานอิกริยาบททรงพักผ่อนณวิหารเชตวันอันสุมทรใกล้นครสาวัตถีบุรีรัเหล่าสาวกสาวิกามาฟังธรรมตั้งแต่เช้ายันค่ำแน่นขนาดบัดนี้วังเวงไปทั้งในวัด ดึกสงัดไร้เสียงสำเนียงคนเทวดาจากสถานพิมานทิพย์เหาะเลี้วเลี้วลิบลจากเวหนหวังทูลถามตถาคตทศพลสิ่งที่ตนกังขามาช้านานบรรดาลให้ไฟสว่างไปทั้งวัดจนมองเห็นถนัดทุกสถาน ความมืดกลายเป็นเวลาที่วาววานอภิวาทพระทรงญานในทันใดยืนอยู่ณสถานอันเหมาะสมก่อนประนมสักถามความสงสัยเป็นสโลกสนรถพจน์ไหนซึ่งมีใจความย่อต่อไปนี้เหล่าเทพเทวามหาริก ผู้สถิตวิมานแมนแดนสุขีทั้งมนุษย์ในมหาปัตภีต่างสงสัยอะไรดีเป็นมงคลข้าพระเจ้าขอปุจฉาตถาคตให้ปรากฏจำแจ้งทุกแห่งหนอะไรคือมงคลเลิศประเสริฐล้นเผยยุบลให้กระจางสว่างใน ฝ่ายองค์พระมุนินชินศรีเอ่ยวจีพิปรายหายสงสัยการทำดีทางกายวาจาใจคือสิ่งให้ผลเห็นเป็นหมงคนห่างคนพาลสันดานชั่วมั่วทางผิดคบบัณฑิตคนดีมีกุศลยกย่องคนควรยกย่องประคองตน เป็นยอดยิ่งมิ่งมงคลอุดมดีอยู่ทินฐานเหมาะสมอบรมตนมีกุศลเสริมสร้างปางก่อนกี้ดำรงตนชอบทางอย่างเมธีเป็นยอดสีมงคลอุดมคุณเป็นผู้คงแก่เรียนเพียรศึกษาศิลปะวิทยาพาเกื้อหนุน พูดจาดีมีวินัยล้ำช่วยคำจุนเป็นยอดบุญยอดยิ่งมิ่งมงคลอีกเลี้ยงดูพ่อแม่อย่าแก่เท่าลูกมีเราบำรุงให้ไม่ขัดสนการงานทำไม่ข้างค้างเป็นกังวลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญดลสวัสดีบำาเพ็นทานประพฤติธรรมสุจริต สงเคราะห์เหล่าญาติสนิทให้สุขขีทำการงานบริสุทธิ์ในยุทธวิธีเป็นยอดสียอดผลมงคลชัยงดจากบาปท่วนทั่วสิ่งมัวหมองงดเครื่องดองของเมาไม่เข้าใกล้ไม่ประมาทในธรรมประจำใจเป็นยอดยิ่งมิ่งหาไทยมงคลดี ภาระวะนอบน้อมค้อมสิโรดมีสันโดษรู้จักใช้ปัจจัยสีกตันยูรู้คุณหนุนคนดีฟังทำตามการมียอดมงคลอีกอดทนเต็นเปี่ยมงเสงี่ยมสงบหมันเข้าพบสมณะประเสริฐผลสนทนาธรรมะกาละดล ยอดกุศลยอดยิ่งมิ่งมนุษย์มีเพียงเครื่องเผากิเลสเหตุมัวหมองมีชีพครองพรหมจรรย์อันวิสุดเห็นสัจจะอันประเสริฐเลิศวิมุตต์แจ้งนิพพานอันสูงสุดยอดมองคลจิตไม่ไหวไม่เศร้าเคล้ากิเลสอันเป็นเหตุให้จิตคิดหมองมน จิตเกษมปลอดภัยไร้กังวลประลุดลมิ่งขวัญนอนันนามมงคลธรรม38ประการนี้ใครทำได้ทำดีทุกสถานจะมีชัยชำนะทุกประการดนบันดาลยอดยิ่งมิ่งมงคลมงคลสูตรคำกลอน โดยเสถียรพงว์วรรณปก